Present เก่งทั้งสองทีมเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้จะไปคุยกับน้องที่บอกว่าเรื่องเซ็กเนี่ยไม่ใช่แฟนก็แทนกันได้ค่ะ ไม่ใช่แฟนเนี่ยแทนกันได้หรือว่าไม่ได้
ได้ค่ะ ความเป็นเพื่อนบางครั้งก็อาจจะว่ามีความรู้สึกดีๆเหมือนแบบว่าเป็นเพื่อนสนิทคนนึงเหมือนแบบเทียบเป็นกับแฟนได้ประมาณนี้
เหรอไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนก็ทดแทนกันได้เหรอครับ
บางเวลาค่ะ
บางเวลา ไม่ใช่แฟนแทนกันไม่ได้จริงหรือไม่จริงในมุมมองของเรา
จริงค่ะ
จริง คือมันไม่สามารถทดแทนกันได้เหรอ
ก็อย่างที่พี่เขาบอกว่าเป็นเรื่องเพศสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันแทนกันไม่ได้เพราะว่าเราจะเดินไปไงเราสมมติหนูเป็นแฟนกับพี่ใช่ไหมคะ
พัชราเล่นมุกนี้พัชราถามพี่ก่อนบ้างไหม
สมมติว่าหนูไม่อยู่หนูไปปารีสถ่ายแบบพี่จะเดินออกไปหน้าปากซอยเฮ้ยน้องเราไปมีเพศสัมพันธ์กันเถอะพี่คิดว่าเขาจะยอมไหมคะ
มีอะไรที่แทนกันไม่ได้
ก็อย่างเช่นค่าตัวค่ะ
ค่า
คือแบบว่าหนูไปถ่ายแบบแล้วพี่จะเป็นคนได้ตังค์มันก็คงจะไม่ได้ค่ะ แล้วเลิกกันเลยดีกว่า เรื่องเงินค่ะ
<laughs>